โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมมิชิตาก็วันนี้ผมก็กลับมาบ้านผมเป็นที่เรียบร้อย อ่ะอยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าวันนี้จะทำอะไรหรอ นี่ก็เป็นคลิป vlog อี พี สองนะครับ ถ้าเสียงเอ่อ ไม่ค่อยได้ยินหรือไม่ค่อยชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีโพสใส่แมสอยู่เลยพูดไม่ค่อยถนัด วันนี้เราจะไปเขื่อนนะครับผม ซึ่งเขื่อนก็ เดินจากนี่ไปก็โอระยะทางไกลมาก ฉะนั้น <sighs> ขอตัวเดินไปก่อนนะครับ ที่จริงมันก็ยังไม่ถึงหรอกครับ แต่ก็ ให้ดูบรรยากาศนะครับผม อุ้ย ตรงนี้เขาขุดสระทำอะไรอะ <laughs> เรื่องของเขาสิ อ้าย ลมเย็นดีมากเลยทุกคนก็ ผมมี ไม่มีอะไรเลย ผม เอ่อ เอาแค่โทรศัพท์กับ อันนี้มาเฉย ไปเที่ยวเขื่อนนะครับน้องๆไปคนเดียวอะครับ อือ <laughs> โนเพื่อน โนแฟนนะ ไม่มี <laughs> ไปคนเดียวครับผม ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ Vlog อี พี แรกผมทำอะไรนะ ตามหาหมากเล็บแมวใช่ไหมก็ ใครยังไม่ดู ย้อนกลับไปดูได้ฮะ ตรงนี้มันต้องผ่านโรงเรียนเก่าผมซึ่งเดี๋ยวผมขอเดินไปถึงตรงนั้นก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะ
Nice.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โรงเรียนเก่าผมนะ สมัยผมตั้งแต่ เรียนอนุบาลถึงป หก แล้วก็พวกเด็กๆนะทุกคน <laughs> เออ โรงเรียนนี้ก็โดนปิด เพราะโควิดนั่นแหละ อ่ะ ผมแค่ ทางที่จะไปเขื่อนมันก็ผ่านโรงเรียนนี้นะครับผม ซึ่ง มันจะมีสองทางด้วยกัน อันนี้คือโรงอาหารเก่านะครับ ก็เงียบเหงามาก ตรงนั้นก็ปรับปรุงใหม่ตรงข้างหลังนะ แต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนั้นนะทุกคน ถ้าถามว่าแต่ก่อนเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเด้อ มันนานมาแล้ว อันนี้ก็ จากห้องเก็บอุปกรณ์กลายมาเป็นห้องเรียนเฉยเลย เนี่ย ถ้าเราจะไปเขื่อนเราคือแบบ ลงไปทางนี้ได้นะครับ แต่ทางเนี้ยมันจะลัด มันจะลัดไวกว่าก็จริง แต่มันเป็นทางป่ารกมาก สำหรับใครที่แบบ จะแบบว่าไป adventure เงี้ย แบบว่า ผจญภัยตะลุยป่าเงี้ย เชิญฮะ รก แต่อีกทางที่ผมจะไปคือมันไม่รกแต่ว่ามันอ้อมไกลไง ที่ผมจะไปเขื่อนก็ไป ตรงสันเขื่อนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาเอ่อ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีคนไหมเพราะว่าตั้งแต่ล่าสุดที่ผมไปน่าจะไปกับเพื่อนมั้ง ล่าสุดตอนนั้นไปกันสองคนแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ไปอีกเลย ตอนนั้นไม่ได้ไป ก็ถึงตอนนี้แหละ ถ้าผมถือกล้องแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อ้าวเปลี่ยนรองเท้าใหม่แล้ว ต้องต้องถ่ายให้ดูด้วยไหมเนี่ย <laughs> ต้องถ่ายไหมจำเป็นไหม อันนี้อาคารไม้ ที่ผมเคยเรียนนั่นอาคารปูนที่ผมเคย เรียนเหมือนกัน <laughs> อ่ะรู้สึกว่า จะปรับปรุงไปนิดหน่อยนะ จริงด้วยทาสีใหม่ <laughs> โอ้โหแต่ก่อนเสานี่แบบ มีแต่อักขระนะครับทุกคนอ่ะ ประตูใหม่ Jesus Christ ตรงนี้ก็ไม่มีจิตรกรรม ฝาผนังอีกแล้ว <laughs> เนี่ยฮะทางที่ผมจะไปอีกทางที่ว่าอ้อมไกล คือทางนี้ฮะ แต่ข้อดีคือทางมันดีไงมันไม่ได้รกมันไม่รกแบบไม่ต้องแบบเอาไปเอ adventure ขนาดนั้น เข้าใจไหม ทางก็อาจจะโล่งๆหน่อยนะครับแต่ก่อนมันรกมากนะ สงสัยช่วงนี้มันปิดอู้ อู้หน้าต่างเปิดนะครับพี่น้องมีใครอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาเปิดแล้วลืมปิด <laughs> ช่างแม่ม ไปเถอะ ผมจะรีวิวทุกอย่างไม่ได้นะฮัลโหลอันนี้คลิป นี่นี่คลิปวอล์กเขาทำกันแบบนี้จริงๆหรอ <laughs> นี่ใช่คลิปวอล์ก ไหมอันนี้ใช่คลิปวอล์กไหมก็ยังไม่รู้เนี่ย เออ ดองดอง the motherfucker นี่แหละฮะทางไป มันจะอ้อมไกลหน่อยแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะทางมันดี ถ้าลมเข้าไมค์ก็ขออภัยด้วย <laughs> อ๋อนี่ไง คลองอะไรนะเขาเรียกว่าคลองอะไรนะสักอย่างฮะไอ้ คลองอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก่อน ผมก็มาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไปเล่นแล้วอันตรายชิบหายเลย ก้อนหินก้อนเบลเลอร์ที่เดียว และนี่คือ แต่ก่อนผมจำได้เลยมาเล่นประทัดกันแล้วข้างล่างนี่แบบ มันเป็นที่แบบของเด็กเด็กๆเขามาเล่นกัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามาเล่นทำไมตรงนี้แต่ก็นะ คืออะไรกับการที่ถ่ายพวกแบบโทรศัพท์หล่นวะ <laughs> เชี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าตางทงตางเอ้ยทุยจะพูดอะไรเนี่ย ทางนั้นรู้สึกว่าเขาจะถางโล่งแล้วเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ ไปได้ไหมวะ <laughs> ไปได้ไหมไม่รู้อันนี้ไม่ได้ไปนาน ไม่รู้ว่าไปได้ไหมแต่จะลองไปดูก่อนแล้วกัน เผื่อได้ อย่าบอกนะเข้าทาง เอาจริงดิ ไม่รู้ไปได้ไหมทุกคน โหทุกคน โหไม่น่าล่ะเขาทางใหม่โอ้โห โล่งเลย เชี่ย โหตอนนั้นผมมายังรกเลยให้มาใครวะเนี่ยอย่ากัดนะ <laughs> อย่ากัดฮัลโหล อ๋อเดี๋ยวแต่ก่อนจำได้ว่าศาลอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว แต่ก่อนจำได้ว่าศาลพระภูมิ อยู่เคยอยู่ตรงนี้ถ้าใครเคยมาทางนี้บ่อยจะรู้นะครับแต่ว่า เชี่ยโล่งเลย <laughs> ถ้าไปนี่เขาจะด่ากูไหมวะ <laughs> นั่นน่ะสิทุกคน เขาคงไม่น่าด่าผมหรอกมั้ง ไปเดี๋ยวผมขอไปทางนู้นกันนะครับ โหทุกคน เขาทางโล่งเลยอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่พักคนงาน ห้องน้ำเขาได้ไหมวะ <laughs> ใจเย็น โหไม่ได้เดินมานานแล้วเนี่ยเขื่อนแล้วเด็ก ตรงนั้นมีเด็กเขาทำอะไรกัน ตรงนี้โอ้ยเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าไปตรงเนี้ยคือ มันจะลัดไปสันเขื่อนเลยแต่ถ้าทางนี้ต้องอ้อมอีก แต่มันล่มไงเข้าใจไหม ก็ทางนั้นก็ล่มดีว่ะ เออช่างแม่มเถอะเอาเป็นว่า ขี้เกียจไปทางนั้น <laughs> มาทางนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้เหนื่อย เชี่ยเขาทางออกแบบว่าแบบ โล่งเลยอะทุกคน เฮ้ เขาถ่ายไอ้นั่นครับ เขาถ่ายไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะงานแต่งใช่ไหมพรีเวดดิ้งใช่ไหม หรือเปล่าวะ <laughs> ช่างเถอะช่างเขาเถอะไป โอเค ผมก็ได้เดินมาถึงสะพานที่เรียบร้อยแล้วก็ เอาจริงไหม โคตรเหนื่อยเลย ก่อนนะไม่ได้เดินนานนะทุกคนก็ ไม่ได้เดินมาไอ้เขื่อนนานก็งี้แหละ เออที่จริงตรงศาลนะเขาเขาไม่ได้รื้อนะแต่ว่า มันจะมีทางแคบๆอยู่แต่ว่า ผมไม่เห็นไง ขอโทษ ผมก็นึกว่าเขารื้อแล้ว <laughs> นะครับทุกคน สันเขื่อน แต่ว่า มันจะไม่มีใครเดินมันร้อนอยู่ งั้นผมขอหาที่ร่มนะ ผมขอหาที่ร่มแบบนั่งพักก่อน โอ้ยร้อนมาก ผมว่านะ สำหรับใครที่กลัวความสูงก็ ขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้ามือถือผมหล่นลงไปนี่คือ Holy shit เลยนะ โอ้ยลมเย็นดีมาก เดี๋ยว งั้นผมขอ ร้อนจัด โอเคแล้วก็เดินมาถึงข้างล่างแล้วนะ ที่แรกกะว่าจะพักแล้วไม่แล้ว แต่ผมก็จะจะจะยังไม่ไปสันเขื่อนตอนนี้เพราะว่ามันร้อนนะ ผมก็นึกว่าจะไม่มีคนมาก็มี ผมว่าผมจะเดิน เล่นแถวนี้ก่อน ก็อาจจะ ดู อ๋อนี่ก็คือ แมปนะฮะ แมปของเอ่อ กว้างจัดเลย <laughs> ก็ไม่โฟกัส ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนวะ นั่นน่ะสิเราอยู่ตรงไหนอะ ไม่รู้ช่างเหอะปะ อ๋อนี่ไงเขาบอกอยู่ท่าน จุดที่ท่านอยู่คือจุดที่สี่เหรอ ที่สี่มันอะไรอะ สวนสุขภาพอ๋อใช่ เฮลปาร์คจริงด้วยเราอยู่โซนที่สี่ฮะ จุดที่สี่สวนสุขภาพ จะบอกว่าแต่ก่อนค่ายลูกเสือผมก็มาเข้าค่ายอยู่นี่นะ เป็นอะไรที่โคตรสนุกแล้วก็แบบ คือตอนนั้นคือแบบไม่อยากมา เพราะมันอยู่ใกล้บ้านไงแล้วมาจนเบื่อจนชินแล้ว ก็ร่มรื่นดีนะทุกคน ฮะเห็นไหม เดินมาเรื่อยๆครับ เหนื่อย เหนื่อยจริง ถามว่าผมจะเดินไปไหนต่อ แน่นอนครับไปห้องน้ำ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ผมก็จะพยายามตัดให้สั้นนะ เดี๋ยวขอร้านขายน้ำก่อนแป๊บนึงนะ มันเป็นร้าน ของคาวเป็นร้านค้านะทุกคน น้ำเปล่า น้ำเปล่า อยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว เหนื่อย ในสุดผมก็ได้ทุกคน กว่าจะมา กว่าจะได้ ขอหาที่ร่มๆนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ร้อน อ่ะน้ำนี้นะเขาก็ไม่ได้จ่ายนะ <laughs> เป็นน้ำ นั่งนี่ได้ไหม ได้แหละ โอ้ยร้อนบรรยากาศ ขอกินน้ำสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้ยได้กินน้ำสักอึกชื่นใจแล้ว ไอ้เหี้ยเค คลิปนี้ผมอาจจะไม่เดินสันเขื่อนก็ได้มั้งมั้ง เพราะว่าแดดมันร้อนนะฮัลโหล <laughs> แดดร้อนจัด คิดถึงเขื่อนเลยมาเดินเล่นนะอือไม่ได้มานาน มาคนเดียว <laughs> ก็ไม่รู้จะมาทำไมนะ แต่อยากมา อันนี้คืออะไร อ๋อ นั่นคือจะคือประวัตินะฮะทุกคน ประวัติของไอ้ อะไรก็อ่านเอา อันนี้รถถัง ใช่ซะที่ไหนล่ะ มันเป็นเครื่อง ผลิตกระแสไฟฟ้าหรือเปล่า ก็นะ นี่ก็บรรยากาศคืนนะ ต้องหาที่ นั่งพักสักหน่อยแล้วรู้สึกเหนื่อยมาก ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เดินนาน ต้นคริสต์มาสนี่หว่า โอ้เหนื่อย สวยเนาะ แต่ว่า ขอนั่งพักสักแป๊บนะครับทุกคน เหนื่อย
อย่าไปปีนนะพี่เดียพี่เดียมาพี่ลูก ไม่ อย่าปีนลูกอย่าปีน
โอเค เหมือนผมไม่ได้เหมือนไม่ใช่วอล์กเหมือนมารีวิวเขื่อนอะ <laughs> ว่าไปนั่น อันนั้นก็เป็น ร้านอาหารนะทุกคน ผมจะลงไปข้างล่างเนี่ย เหลือห้าบาทได้ไหม <laughs> ห้าบาทครึ่งถุงเนี่ย ว่าไปนั่น แต่ก่อนผมจำได้เลยทางเนี้ย ผมมากับเพื่อนผม ตอนที่มันยังมากับผมนะ สองคนมาเล่นตรงนี้บ่อยมาก ก็มากับครอบครัวครั้งสองครั้งนี่แหละ มาตรงนี้ หาที่นั่งแป๊บ ขอนั่งพักแป๊บนึงทุกคน เหนื่อยมาก โอ้ โห เฮ้ย ตายแล้วหรือเปล่าวะนะ น่าจะตายแล้วแหละ ดูจากบาดแผลแล้ว อยากเล่นนะ ใจเย็น น้ำสวย
อะไรลายลายอ่ะ
กลัวตกจังเลยเฮ้ย เอาเป็นว่า ลงไปสักหน่อยแล้วกันเนาะสันเขื่อนเนี่ย ทั้งที่ก็ร้อนนะแต่ก็ไม่อยากเกิด โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เราจะมาเจอกันในคลิปหน้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอตัว เดินเลยแหละ <laughs> ขี้เกียจถ่ายแล้ว โอ้ยอย่างร้อนเลย
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。